สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอิงกลับมาแล้วนะครับผมขอโทษที่หายไปนานนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่มีไฟในการทำคลิปเลยเอาง่ายๆคือท้อมากๆเลยนะครับผมถ้าอิงพูดอะไรไม่ชัดต้องขอโทษด้วยนะเพราะอิงกัดฟันแล้วพูดนะ พอดีว่าเราเป็นร้อนในเราพูดอะไรไม่ค่อยชัดเลยตอนนี้คือร้อนในลิ้นเป็นเป็นสี่จุดนะครับผมร้อนในเอ่อข้างลิ้นหนึ่งแล้วก็ตรงริมฝีปากสองอันติดเลยแล้วก็ตรงปากตรงนี้ อีกหนึ่งครับผม ก็เลยพูดลำบากหน่อยนะ ก็ ถามว่าทำไมไม่ลงคลิปก็อย่างที่บอกครับไม่มีไฟก็ขออนุญาตมาโปรโมทช่องช่องหนึ่งนะคะผมคือช่อง Bubble Milk คือเป็นช่องที่เราคือแบบเราจะทำ collab กับเขา แต่คือเราขอปฏิเสธเขาไปแล้ว เพราะว่าคือเราด้วยความที่แบบเรากังวลเราแบบไม่มีไฟทำต่อก็เลยแบบขอเขาแบบยกเลิกนี่นั่นก็เลยรู้สึกผิดก็เลยจะมาโปรโมทให้เขานะผมส่วนใครที่ขออิงโปรโมทเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งแบบยังไงเดีย เราไม่ได้รับโปรโมทไง เราก็เลยไม่ได้โปรโมทให้คุณต้องขออภัยด้วยนะครับผมใครไม่ชอบอะไรปานนี้ผมก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วย ก็ จะพยายามอัพคลิปเรื่อยๆนะครับผมถึงแม้รู้ว่าจะไม่มีใครรอแต่ก็จะทำนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะผมก็ บายครับ ก็ฝากช่องลูกชายลูกอะไรแบบนี้ไว้ด้วยนะ ก็ เอ่อ ก็ไปติดตามกันได้นะผมก็ส่วน TikTok ผมมีสอง TikTok แล้วนะครับผมเอ่ออีกอีกช่องนึงก็จะลงการคอสเพย์บ้าง แต่ช่วงนี้ไม่ได้ลงอะไรเลยเพราะว่าผมไม่มีไฟนะผม แล้วก็ช่องที่สองเอาไว้ลงงาน เอาไว้ลงงานอ่ากาชาไลฟ์กาชาขับ แล้วก็งานวาดรูปนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่ได้อะไรเลย เอาง่ายๆคือไม่มี feel ทำหอยหายนะผมก็ขอให้รอหน่อยนะ ตอนนี้ก็กำลังจะทำคลิปทำอะไรให้ดูอยู่ ก็จะลงทั้งช่องสำรองแล้วก็ช่องหลักเลยนะผมจะกลับมาทำงานแล้ว ก็ขอโทษที่หายไปนานเลยนะครับผมก็ช่วงนี้ทำใจได้อยู่บ้างพอดีว่าเครียดหลายๆอย่างเลยนะผมแบบ มันทำใจยากอยู่เพราะผมเครียดนะแต่ก็ อ่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเจ็บปากเว้ย